ตรงไหนท้องมันเป็นอ๋อ
แล้ว เพราะว่าอาหาร
ใส่น้ำหน่อยร้อน เนี่ยนะเวลาอาหารมันเหลือเนี่ยมันจะเป็นขี้มันจะเป็นฝ้า อันนี้น้ำมันจะเราไม่ได้รื้อเลยนะเราฉีดออกมานี่ใช้สายยางเสียบแล้วอะไรเวลานั่นแหละถ้าปูท้องปูไข่อ่ะมันจะขึ้นบนนี้ปูท้องเนี่ยปูหาคู่สัมพันธ์มันจะอยู่ตรงนี้แล้วเราใส่ขนาดนี้พืชน้ำพวกนี้มันจะอยู่ได้ แค่นี้เอง เดี๋ยวให้ดูมันเดินให้เห็นเห็นก่อนนะคือทดลองเนี่ยทดลองไปทดลองไปทดลองเลี้ยงไปนะจนกว่าเราจะได้สำเร็จคือเราจะเห็นลูกอ่ะเพราะว่า คำว่าทดลองอ่ะมันอาจจะมีผิดมันจะมีถูก ตัวเป็นน้ำนมพอน้ำนมเสร็จมันจะลอกตัวใหม่จะสวยสีจะสวยเลย สีก็ใกล้จะท้องใกล้จะไข่เนี่ยตะปิ้งมันจะเริ่มร่นแล้วเดี๋ยวดูท้องมันจะเริ่มอูม มันก็จะเหมือนพรางแสงนะให้เขาอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขาจะอยู่อย่างนี้ อ่าแล้วตามด้วยชุดคอนโด คอนโดเนี้ยมาเนี่ยมาดักปู เนี่ยน้ำเยอะขึ้นนะเนี่ย อย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยระวังอ่ะมันจะมีสองชั้นเนี่ยชั้นบนอย่างเงี้ยเอ่อมันโล่งนะเราจึงต้องใส่เดี๋ยวขอใบมะพร้าวขึ้นไปอย่างเงี้ยวางพาดยาวๆเนี่ยให้มันทึมๆอ่ะได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูยกสแลน
เนี่ย ระหว่างทำเพราะเนี้ยมันจะสว่างแสงมันจะจ้าๆเพราะว่าในแสงมันค่อนข้างจะกระทบแล้วมันค่อนข้างจะจ้า อ่ะนี่ลองดู ตอนนี้ใช้วิธีการก็คือน้ำในกระมังสูงแล้วมันจะท่วมแล้วมันจะดูดออก หรือว่าจะ
มีซื้อสแลนมาแล้วแหละแต่ยัง
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไร
ชื่อชื่อรัฐค่ะ
อ่าพี่รัตนะอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ค่ะ อยู่หมู่บ้านขจีนุชค่ะอยู่ลาดหลุมแก้วค่ะ
อืมแล้วตรงนี้นี่คือพี่ทำเองหมดเลย
ใช่ค่ะทำเองค่ะ
ขายด้วยไหมเนี่ย
ขายค่ะ
อ่าเพราะนั้นใครที่สนใจนะที่ชอบบอลนะครับบอลสีอย่างนี้นะเนี่ยครับมาหาพี่รัตได้นะ นะครับอ่าเดี๋ยวทักเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับนี่สวยๆเลยนะนี่นะ อ่าขอบคุณมากนะครับพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ อืม
ยังยังไม่ได้ตัด
พอใส่นะอันนี้คืออาหารนะ นี่อาหารเม็ด
พวกนี้เดี๋ยวหนูแยกอีกได้เยอะแยะลูกมันเยอะแล้วแต่หนูยังขี้เกียจแยก
อืม
อ๋อ
<laughs>
ยังไม่งอกอีกเยอะ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
แต่มันยังไม่มีใบนะเพราะว่าหนูเด็ดใบลง
อืม
หนูก็เลยเด็ดแล้วก็เหมือนกับว่าเราบังคับให้เขาออกแต่ดอก
อืม